เดี๋ยวอันนี้มันไปเองมันไปตามสายงาน
จ้า อย่าชนนะ
บอกแล้ว ไป เฮ้ยไม่ไหนไม่ต้องเบรกนะ
อ๋อ
ต้องเบรกนะตรงเนี้ย ไม่ต้องกรีดไม่ต้องกรีด เฮ้ยหนุกว่ะ หนุกหนุกหนุก ปักปรับ ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรก ปักปรับหนุกหนุกหนุกต้องเบรกไม่ต้องเบรก
ไปครับมาหาหนูทำไมอ่ะ
ไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกต้องเบรกเลยไม่ต้องเบรกเลย
ต้องเบรกเดี๋ยวจะไปชนคันหน้า
ถ้าไม่ไหวบอกแม่
โอ้
เดี๋ยวก็เหรอ
เราต้องเบรกเดี๋ยวไปชนคันหน้า
เฮ้ยโอ้ดูห้า
ลดความเร็ว
โอ๊ย โอ๊ย เบรกกันเบรกกันเบรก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 
ไป
อุ้ยอุ้ยเจ็บ
ไปเลยลูกเพิ่ม
อุ้ย
ลูกเพิ่มไปเลย
เบรกกันเบรก
ลดความเร็ว
มันจะร่วงไหมไม่ร่วงหรอกรู้ได้ไงอ่ะ
อย่านะคุณ
แม่อยู่ไหนนู่นแม่กำลังมา
ไปมัน
ลดความเร็วลดความเร็ว
โอ้โห ชนเรานี่แหละ
อย่าชนนะ
ไป
เดี๋ยวรอเขาก่อนเดี๋ยวหนูอยู่อย่างนี้
ไป จะได้ ทีละคันเถอะนะทีละคัน ได้เชิญทำไม
เดี๋ยวอันนี้มันไปเองมันไปตามสายพาน
จ้า เดี๋ยวชนนะ
เอาไม่ไปชน
ก็ไปอยู่เนี่ย
ตีบเลยนะ
ไปสิ
อย่าใจร้อน
ไปเลย
ไปแล้วเนี่ยบิดสุดแล้ว
อุ้ย
อย่าชนลงเถอะ
ปล่อยมือ
ไป
อุ้ย
ปล่อยมือคนเขาบอกให้ปล่อยมือ
ถ้าไปคนเดียวมันจะหนัก
อันนี้เครื่องกำลัง take off นะคะ
โอ้ย เนี่ย
หนูไม่ต้องเขินหรอก
ก็หนูไม่อยาก
จะเขินเขิน
มันเร็วเนาะ
ก็ได้
ตกใจหมดเลย เจ็บหลัง
แล้วเหรอ
โอ๊ย
ได้ตังค์มา
แม่กับพี่บุ้ง
ก้าวหน้าคนเดียว
โอ้ยมัน
ไปก่อน เขาจะให้เรากลับไปเลยเหรอ
ใช่
อ้าว
ถ้าเล่นอีกก็จ่าย แต่เราจะไปเล่นไอ้นี่ละ14 บาท
ไป
วิววิวแน่เลยอะ
อุ้ย
อย่ามือออกไปนะ
แม่ มันสูงอ่ะอุ้ย
ไวจัง
อุ้ย โอ้ย
นะ
หืม
ไป
เสร็จแล้วเดี๋ยวดิมันไปยังไงครับมันจบแล้ว
โอ้ ได้แหละ
ปิดนะ
เฮ้ย
ปิดนะ
ขาขวาลงมา ข้างหน้าลงก่อนเชิญ
ยกขาพ้นๆเลย พอไปถึงให้ยืนขึ้นครับยืนขึ้นเลย เดี๋ยว staff ก็จะปลดอุปกรณ์ ติดตั้งกระสาย save ต้นไม้ให้แบบนี้นะครับผม โอเค พร้อมหรือยัง ขึ้นมาเลย
ขาอ่อนแล้วก็อยากเล่นไง
แขนได้เลยกางแขนไปเลย
พี่มุ้งไม่ห่วงหนู เหงาเนาะ
ขึ้นด้านบนนะครับ จับตรงนี้ครับนั่งลงหย่อนแขนลงด้านล่างครับพร้อมยังครับผม
พร้อมแล้วครับ
โอเค1 2ไปครับไป
เฮ้ยหมออยู่ไหนครับ
เดี๋ยวครับ
สายอะไร ไปยัง ฮะ ไปยัง ยกการครับ อย่าถีบผมนะครับ ฮะ อ๋อ
ยกขาด้วยครับ
อะไรโดน ไม่มันต้องถ่ายรูป
โอเคครับผมนั่งลงครับ1 2ไปครับไป
ยังรอเยลโล่
เดี๋ยวพออยู่นะครับ
คุณถ่ายแน่รอ
หมอขยับตรงนี้ เดี๋ยว
คนถ่ายแน่รอ
หรือว่า เดี๋ยวต้องฝั่งนี้ค่ะ เฮ้ยลูก ก็ห้ามจับของผมก็จับตรงนี้
จับแน่เหรอ
ครับผม
โอ้อย่าดิ
ทิ้งเลยครับทิ้งไปเลยเนาะ
โอ้
หาผัวใหม่แล้วป่ะ
โอ้ โอ้
ยืนครับ
เออ เนี่ย
ทางนี้ทางนี้
ครับผม
โอ้ย ยืนค่ะ เร็วๆครับเร็ว
อ้าว
ๆลงช้าจังเลย ยืนครับยืน
ขอบคุณมากค่ะพี่
น่ะ
แม่ที่เราบอกโดดเลย แม่ สองมาตรฐาน
เก่งมากเก่งมาก
โอเค
โอ้ยเดี๋ยวก่อน
ปีน
เออหนูไม่
ขึ้นก่อนเลย
จับนี่นะครับผมของตัวนี้
ครับ 1 2 3 ไป
โอเค
พอเย็นครับ
มาเลยครับ
ผมครับ
พร้อมหรือยังครับ
อันนี้พอเดี๋ยวขอที
ไม่พร้อมก็ต้องพร้อมนะครับ นะครับคุณพ่อ ครับ
เดี๋ยวยืนลูก
จับสองขาสองมือแล้วก็เหยียบตรงเชือกเลย ดูไปถึงตรงกลางแม่มองกล้องนะครับ
อันนี้ลูกเดี๋ยวแม่พี่เขา
ครับ
อ่ะไม่มีชื่อวงถ่ายนะ
หรอ
ไม่ถ่ายรูปที่
โอเคยืนก่อนนะจ๊ะลองมองไปเลย โอเคดึงแมสลงได้นะ
น้อง
1 2 3
เฮ้ยแม่นี้ด้วย
1 2 3
ตอนนั้นมันรถ
โอเค แล้วไปถึงตรงข้างหน้าจะออกซ้ายมือเลยนะครับ
ที่ไหนต่อ
บนรอบต้นไม้เลย ครับผม
เหยียบตรงสีแดงลูก เหยียบตรงสีแดงลูก เหยียบตรงสีแดงๆมันจะล็อกเท้าเรา คุณเหยียบเชือกสีแดง ใส่ไม่ทัน
อย่าดิ ไม่ได้
อ้าวทำไม
ไม่ได้
ไปก่อน
ไม่
นิดเดียว ก่อน
จับตะข่ายสีแดงเลยจ้า
โอ้โห
ซ้ายมือเลยนะครับซ้ายมือเลยซ้ายมือเลยครับซ้ายมือเลยครับผม
ครับ ครับผม โอ้นะครับ ระวังขานะจ้าดูนะครับด้วยครับ
ถอยไม่ทันถอยลูกตอนนี้ ถอยเลย
ลูกเดี๋ยวลูก
โอ้นี่ไง ไปไปเลยไม่หรอ
ไม่ลูกไม่
ตอนนั้นมัน
แม่โอเคนะแม่โอเคนะ ลูกโอเคนะลูก ถ่ายรูปหน่อย ครับอ๋อ ฐานเก่า พอดีมันบุกรุกที่ป่าครับ ก็เลยมาทำในที่มีใบเลย เมื่อก่อนจะมีเส้นยาว800 สี่เน้นมาตรงนี้
800 เมตร
ครับ
ไป
ไปลูกลงได้ไหมลูกระวังแม่ลูกระวังแม่ อย่าถีบแม่สิลูก ใจเย็นลูกใจเย็น